โจทก์ร่วมคืออะไร มาฟังทนายโอกันครับ เมื่อมีบุคคลหรือผู้เสียหายได้แจ้งความ จะมีการสืบสวนโดยพนักงานสอบสวน เช่น ตำรวจ เพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน จากนั้นอัยการจะพิจารณาสำนวนการสอบสวน เพื่อวินิจฉัยว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะสั่งฟ้องหรือไม่ หากพิจารณาแล้วเห็นควรสั่งฟ้อง ก็จะยื่นคำฟ้องต่อศาล ดังนั้น โจทก์ร่วมก็คือบุคคลที่ยื่นคำร้องขอเข้าเป็นคู่ความกับพนักงานอัยการ เพื่อดำเนินคดีในฐานะโจทก์ด้วย เพื่อประโยชน์ในการเรียกร้องค่าเสียหาย และปกป้องสิทธิของตนเอง เนื่องจากในการดำเนินคดีอาญาโดยทั่วไป พนักงานอัยการจะเป็นโจทก์ แต่โจทก์ร่วมจะเข้ามามีบทบาทเพิ่มเติม เพื่อให้การดำเนินคดีมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หน้าที่และบทบาทของโจทก์ร่วม มีส่วนร่วมในการดำเนินคดี โจทก์ร่วมมีสิทธิ์ยื่นคำร้องและเข้าร่วมกระบวนการพิจารณาคดีกับพนักงานอัยการได้ โดยแต่งตั้งทนายเข้าร่วมกระบวนพิจารณา ซักถามพยาน ซักค้าน ถามติ่งได้ การเรียกร้องค่าเสียหาย สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากการกระทำผิดอาญาในส่วนของตนได้ การปกป้องสิทธิ ช่วยให้ผู้เสียหายมีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิดในการปกป้องสิทธิของตนเองในกระบวนการยุติธรรม เงื่อนไขการขอเป็นโจทก์ร่วม ผู้เสียหาย ผู้ยื่นขอต้องเป็นผู้เสียหายโดยตรงจากการกระทำผิดอาญา การยื่นคำร้องต้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขออนุญาตเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ ผลทางกฎหมาย การเข้าร่วมเป็นโจทก์ร่วมต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย และไม่กระทบต่อการดำเนินคดีของพนักงานอัยการ ข้อสังเกต หากพนักงานอัยการถอนฟ้อง ผู้เสียหายที่เข้าร่วมเป็นโจทก์ร่วมก็ยังคงดำเนินคดีต่อไปได้ โจทก์ร่วมจะมีสิทธิและอำนาจเทียบเท่ากับโจทก์ คือพนักงานอัยการ เมื่อเข้าเป็นโจทก์ร่วมแล้วสามารถอุทธรณ์ฎีกาได้
มีปัญหาปรึกษาทนายโอได้ครับ 099 916 6657 หรือช่องทางติดต่อใต้โปรไฟล์ครับ